เมื่อกี้นี่ฝนตกครับ ตกแล้วก็ลอยไป <laughs> ก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเลยก็คือดูท้องช้างก่อนมีไหม มีตกท้องช้างไหม อ่า ไม่น่ามีนะครับ ท้องช้าง ไม่มีท้องช้างครับ เยี่ยม อ่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ โอเค ไม่มีท้องช้างแล้วบริเวณนี้ ก็จะพบว่าน้ำคงจะไหลมา เยอะเลยเดี๋ยวตรงนี้ อ่าโอเค กางทับได้แล้ว นี่สิ่งที่จะต้องดูต่อไปก็คืออันดับสองนะครับ ในกรณีนี้นี่หลังคารถ ทับไม่ได้คุมหลังคารถนะครับ เมื่อทับไม่ได้คุมหลังคารถทั้งหมด ปัญหาไหม มีปัญหาไหมอ่า อันนี้ก็มีน้ำนะครับน้ำน้ำน้ำนี่ก็มีบ้างอ่า เป็นที่แน่นอนว่าด้านข้างจะต้องโดนน้ำ เนื่องจากว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ปิดสนิทน้ำก็ไหลลงมาได้อยู่แต่ก็ ไม่น่าเป็นปัญหานะครับ แล้วก็มีช่องอยู่ อืม แล้วต่อไปเราจะต้องปิดปิดให้ดี ปิดได้ก็ปิด จะเห็นว่า มีเม็ดฝน อ่า มันมีเม็ดฝนอยู่ครับ ไม่น่าจะสาดเข้านะครับ โอเค อันดับสองแล้ว ต่อไปก็อันดับสามอันดับสามอยู่ที่พื้นครับ อืมพื้นมีน้ำนองอยู่ น้ำมาจากไหนน้ำน่าจะมาจาก ตอนที่ฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆแล้วต่อเนื่องกันอยู่เนี่ยมันจะมีท้องช้างอยู่ แล้วพอท้องช้างเสร็จมันก็จะหยด ลงมาข้างล่างนี้ เดา เดา โอเคครับ พวกนี้ก็ ดินก็กระเด็นมา อืมดังนั้นเวลาตอก เดี๋ยวทางนี้จะดีกว่า เปื้อนไหมเปื้อนนะครับเปื้อนเวลาฝนตกนี่ กาวชิดก็เปื้อนอยู่นะครับ เพราะมันกระเด็น ถ้าตกแรงนี่นี่ยังดีว่าไม่แรงนะเนี่ย น้ำยังไม่ไหลนะฮะ <laughs> ถ้าน้ำไหลเป็นทานนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ น่าจะ น่าจะเจาะตาไก่ตรงนี้ ประมาณนี้กับประมาณนั้น เวลาที่เราไม่ไม่ทำงานไม่ใช้เราก็พับขึ้น มันก็จะกันน้ำ ตรงนั้นน้ำต้องลงแน่ๆเลยน้ำท้องช้างจะไหลลงตรงนี้ โอเค ต้องเจาะตาไก่นะฮะตรงนี้ด้วยตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ เอาไว้พับพับขึ้นมาปิด ที่จะต้องดูก็คือหลังคาแหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับ โอเคครับ หลังคาจะมีน้ำค้างเกาะไหม ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี ระหว่าง หลังคาผ้าใบผ้ายางผ้ายางนะ กระเหล็กเนี่ยไม่มี ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเกาะนะครับ ท่านผู้ชมครับไม่มีน้ำเกาะ ตรงนี้ก็ไม่มีน้ำเกาะ แสดงว่าตกแค่นี้มาทำให้มีน้ำเกาะนะครับ มันไม่ได้ถึงจุดน้ำค้าง มัน อุณหภูมิยังไม่ต่ำถึงจุดน้ำค้าง อ่า นี่ก็ไม่มีน้ำเกาะ ก็ไม่เกาะ แฮนด์รถก็ไม่เกาะ แสดงว่าน้ำที่นองข้างล่างนี่ มาจากช่วงเนี้ย ตอนนี้ฝนตกแรงๆอ่ะมันจะมีท้องช้างอยู่ชั่วคราว เพราะมันไหลไม่ทัน อ่าซึ่งท้องช้างเนี่ยแหละน้ำน้ำจะซึมลง ซึมลงตามตะเข็บ ครับผม อ่า เป็นยังไง มันต้องเป็นอย่างนี้ พับลง ว้าว ผมว่าใช้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวปรับแต่งอีกนิดนึง ปรับช่วงนี้อีกนิดนึง ของถ้าวางที่พื้นเนี่ยต้องมี มีผ้าใบมาคลุมไว้อีก กันไม่ให้ดินมันกระเซ็นเข้า สกปรก จะเห็นว่ามีดิน เสียดินกระเด็นเข้ามานะครับ โอเคละ กี่โมงละบ่ายสองละ ตอนนี้ฝน ฝนตกปล่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เลยมาสังเกตการดู อ่ะก็จะเห็น น้ำหยดน้ำอยู่นะครับ หยดน้ำ ตรงนี้ก็จะมี ถ้าเรียกว่าท้องช้างก็ไม่ ไม่ถึงอะนะท้องแมว <laughs> ฝนตกท้องแมวครับ ท้องแมวน่าจะอนุโลมได้ ถ้ามันตกไม่มากหรือตก ตกไม่มากพอมันมันก็ไม่ไหลนะครับท่านผู้ชม อืม อืม นั่นคือมันก็ไม่ได้ไหลนะครับ นั่นคือมันก็ไม่ได้ไหลนะครับ แต่ถ้าหากว่า ฝนตกหนัก จากจากมาเลยเนี่ยมันก็ท้องช้างได้นะครับมันไหลไม่ทัน แล้วมันจะมีปัญหาตรงที่ตะเข็บเนี่ยแหละ ถ้ามันมาท้องช้างตรงตะเข็บเนี่ย มันจะหยดลง ท้องแมวก็มีได้นะครับเห็นไหม ถ้าตกปล่อยๆมันก็จะตกท้องแมว ถ้าตกหนักๆมันก็จะตกท้องช้าง ถ้า ถ้าไม่โดนตะเข็บอ่ะ ถ้าไม่โดนตะเข็บก็ไม่มีปัญหาครับ ตะเข็บบางส่วนก็นั่นอยู่ น้ำซึมได้อยู่ โอเคครับ อ่ะอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะ อ่าชุบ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  ปึ๊บอ่าก็ไหลลงไป อ่าผมได้ไอเดียอีกไอเดียหนึ่งฮะเห็นละ เห็นตรงไหนเลยฮะ หูครับ หูที่หนึ่ง หูที่สอง หูที่สาม หูที่สี่ ทางสี่เมตรให้หัวมาสี่หู หูหนึ่งก็ประมาณห่างกันหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ ตามหลักแล้วนะฮะถ้า มันสมมาตรล่ะมันมีโอกาสที่จะเกิดท้องช้าง หรือท้องแมวได้ เดี๋ยวผมจะลอง ลองย้ายเสานี้ สองเมตรนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ คราวนี้มันก็จะไม่สมมาตรละ ดูว่ามันจะมีท้องช้างท้องแมวไหม แต่พอมาไว้ตรงนี้ปั๊บ อืม เสาสองเมตรมันเตี้ย ผ้าใบ ผ้าใบมันจะชนหลังคาครับพอชนหลังคาก็เป็นท้องช้างได้ครับ เพราะหลังคาหลังคาจะรับน้ำได้ เป็นหลังคาผ้ายางนะครับมันเลยผ้าใบมันไม่ได้แข็ง หลังคาไม่ได้แข็งโอเค แต่ถ้าเป็นเอ่อมันน่าคิดอะนะ หนึ่งจุดแปด เซนนี่ก็ หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ยถ้าใช้เสา หนึ่งจุดแปด เมตร จะดีไหมอย่างเงี้ย อาจจะลองดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง ย้ายเสาสองเมตรตรงนี้มาใส่ตรงนี้ดู เพื่อไม่ให้สมมาตรสมมาตรนะครับ ตกลงว่าผมจะลองย้ายย้ายเสานี้ มาไว้ตรงนี้ดูนะครับ <laughs> ไม่น่าได้เนาะ ตอนนี้มันต่ำไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ ก็เอากลับมาที่เดิม โอเค ทำได้แค่นี้ครับ เว้นแต่จะเอาเสามาอีก สี่เสาแล้วห้าเสา <laughs> ห้าเสา อืม เอา ท่านผู้ชมมีข้อเสนอใดๆก็ลองเสนอมาแล้วครับ จะเพิ่มเสาไหมหรือจะยังไง ผมก็ทำได้แค่นี้แหละ ก่อนจะสิ้นแสงตะวันของวันที่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ขยับรถง่ายกว่านะครับ <laughs> ขยับรถง่ายกว่าขยับเสาครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็เข้าที่ละ ก็ได้ด้านด้านข้างมานะครับด้านข้างก็พอดี เนื่องจากว่า ทาบมีหูครับ พอดึงหูทาบไปมันก็เลยห่างไปอีกหน่อยจากเสานะครับ ถ้าไม่อยากให้ ห่างนะก็ต้องตอกตาไก่ ตอกตาไก่ที่ริมเลย ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ลองใช้อย่างเงี้ยไปก่อนครับ ก็จะมีช่องไฟให้สาดให้ฝนสาดมาหน่อยแต่ที่จริง ผ้าใบด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนี่ยมันกันนะกันฝนได้อยู่นะ พอขยับมาทางนี้ก็ ใช้ไม้กวาดนะครับใช้ไม้กวาดปัดกวาดจริงไม้กวาดนี่ทิ้งไปแล้วล่ะ ผมเอามาใช้ได้อีก พื้นก็สะอาดขึ้น ยกของขึ้นจากพื้นนะครับ เพราะยังไงเสียถ้าฝนตกแรงๆกระเซ็นแน่ครับ ดิน ดินก็จะกระเซ็นขึ้น โดยเฉพาะบริเวณนี้ที่น้ำ น้ำมันก็จะไหลลงมาจาก ท้องช้าง ท้องช้างท้องแมวนะครับ ตกแรงก็จะเป็นท้องช้าง ตก ไม่แรงก็จะเป็นท้องแมว ก็จะไหลลงมาสู่ตรงนี้ กระเซ็นเข้าผ้าได้ด้วย กระเด็นเข้า กราวชีทได้ด้วย ถ้าดูแล้วก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชม แฟนคลับ เพราะผมแก้ไขมาถูกจุดแล้วนั่นเนี่ย มาดูข้างหลังกัน ผมเปิดอย่างนี้ไปเลยนะครับ เปิดรอฝนหนัก ฝนหนักและฝนนานครับ ถ้าได้ก็โอเคพร้อม พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะออกทริป แต่ถึงยังไงเวลาเก็บของก็ต้องเก็บเอาของกองที่พื้นก็ยังไม่ดีนะครับ ถ้าตกแรงๆเนี่ยท้องช้างท้องช้างแล้วก็ตะเข็บผ้าเมื่อไหร่ก็ หยดแน่นอน สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อีกผมว่าเอาอยู่ครับ นะ ชัวร์